เกาะติดการประชุมครม.กระทรวงการคลังตอบแล้วนะคะสำหรับโครงการคนละครึ่งในเฟสที่ 6 แล้วก็ผู้สูงอายุมีการอนุมัติจ่ายเงินเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับพี่น้องประชาชนหรือไม่ แต่ที่แน่ๆค่ะ ในส่วนของบัตรคนจนได้เฮ แต่ว่าจะเป็นเงินอะไรเดี๋ยววันนี้เราไปติดตามมติการประชุมครม.และการยืนยันจากนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ในส่วนของของขวัญปีใหม่ให้กับพี่น้องประชาชนในวันนี้ค่ะ หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะคะ หลังจากที่เกาะติดการประชุมครม.ในส่วนของการลุ้นโครงการคนละครึ่งในเฟสที่ 6 ล่าสุดนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ก็ออกมากล่าวถึงการประชุมครม.เสร็จสิ้นว่าโครงการนี้จะไม่มีอีกแล้ว หลังในส่วนของกำลังซื้อเศรษฐกิจกำลังฟื้นตัวขึ้นนั่นเองค่ะ ซึ่งนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังออกมาเปิดเผยภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีหรือว่าครม.ว่าที่ประชุมเห็นชอบมาตรการของขวัญปีใหม่ในปี 2566 ผ่าน 5 มาตรการของทางกระทรวงการคลังเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลายมาตรการซึ่งในส่วนของโครงการคนละครึ่งเฟส 6 ที่หลายคนรอคอย ซึ่งเดิมคาดว่าจะออกมาในรอบนี้โดยนายอาคมก็ยอมรับว่าโครงการนี้จะไม่มีอีกแล้ว ซึ่งโครงการคนละครึ่งเฟส 6 จะไม่มีอีกแล้ว รวมไปถึงเพราะกำลังซื้อพี่น้องประชาชนกลับมาเหมือนเดิม ซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้กล่าวไว้ ส่วนมาตรการที่ผ่านการเห็นชอบก็จะมีโครงการช็อปดีมีคืนนะคะ วงเงินสูงสุด 40,000 บาท คือเริ่มตั้งแต่เดือนมกราคมปี 2566 ถึง 15 กุมภาพันธ์ 2566 ระยะเวลา 45 วัน ซึ่งขณะเดียวกันก็ยังมีมาตรการในการโอนแล้วก็จดจำนองอสังหาริมทรัพย์ ราคาไม่เกิน 3 ล้านบาท โดยขยายมาตรการเดิมออกไปอีก 1 ปี ซึ่งจะไปสิ้นสุดในวันที่ 31 ธันวาคม 2566 ซึ่งทางกระทรวงการคลังจะแถลงรายละเอียดทั้งหมดในลำดับต่อไปและในส่วนของนอกจากนี้นะคะ คนที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ กลุ่มผู้มีรายได้น้อย ยังเห็นชอบขยายระยะเวลามาตรการบรรเทาผลกระทบเรื่องของราคาก๊าซปิโตรเลียม หรือว่าก๊าซ LPG ช่วยเหลือในส่วนของส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้มแก่ผู้มีรายได้น้อยผ่านบัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ นี่คือมติหลักๆของทางกระทรวงการคลังที่มอบของขวัญปีใหม่ให้กับพี่น้องประชาชน เพราะฉะนั้นดับฝันโครงการคนละครึ่งเฟส 6 ทันทีไม่มีต่อแล้วนะคะคุณผู้ชมหากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สวัสดีค่ะ